กระโดด เพลี้ยไฟ หนอนกอในขวดเดียวเลยอ่ะมีไหมอ่ะ
ต้องขวดนี้เลยค่ะ เสือกาก้านะ เป็นยาสองกลุ่มบวกโคตรคุ้มเลยค่ะ ชื่อสารว่าฟิโพรนิลบวกฟีโนบูคาบค่ะ กลุ่ม สอง บี บวก หนึ่ง เอ นะ ออกฤทธิ์ได้ไวด้วยค่ะ จะทั้งถูกตัวตายกินตายร่วงไวเลยค่ะ ป้องกันกำจัดนะ ตระกูลพวกเพลี้ยก็เก่งค่ะ ทั้งเพลี้ยไฟ เพลี้ยกระโดดนะ ได้เลยค่ะ แถมพวกหนอน หนอนก็ได้นะ หนอนก็เก่ง แถมพวกแบบด้วง แมลงปีกแข็งเนี่ยได้ แถมพวกมอดเจาะต้นทุเรียนนะ ก็ใช้ได้ค่ะ
แล้วตัวนี้มันเป็นยาเย็นไหมอ่ะ
สูตรเย็นค่ะพ่นได้หมดเลย ทุกพืชทุกช่วงผ่าดอกได้นะ หนึ่งลิตรเนี่ยได้ประมาณ สิบสอง ไร่ถึง สิบห้า ไร่ค่ะ แล้วก็เคล็ดลับนะ บอกก็เลยว่าพวกยาฆ่าแมลงเนี่ยให้เลือกพ่นในช่วงเย็นค่ะ โอกาสถูกตัวตายมากกว่านะ ร่วงไวเนาะจะได้หมดนะ ทุกพืชเลยค่ะ